ใต้ปีกทาแกน ตอนที่1เป็นตัวประกอบก็ไม่เลว
ไม่ขิด เช็ค ไม่มีโรคประจำตัว เช็ค ไม่มีชื่อ เช็ค โอ้ ไม่สิตอนนี้มีแล้ว
มิ้นบอกตัวเอง ชื่อในโลกนิยายของเธอคือ มาลิน่า มัว ถือว่าเป็นคุณหนูได้อยู่แต่เป็นคุณหนูระดับล่างๆของวงสังคม คอยหัวเราะเยาะเย้ยอย่างไร้สมองเวลาที่นางเอกพลาดพลั้ง อาจแปลกใจที่ได้รู้ว่าเป็นโลกนิยาย ที่จริงแล้วเธอก็ทะลุมิตินั่นแหละ และการทะลุมิติเข้ามาเป็นตัวประกอบก็ไม่แย่ กรณีที่ไม่ใช่ตัวประกอบเดินผ่านฉากได้3วินาทีแล้วต้องลาโลก ตามบทมาลิน่าควรจะเป็นตัวประกอบไร้ชื่อ เช่นนี้แล้วมิ้นรู้ได้อย่างไรนะหรือว่าตัวเองอยู่ในโลกนิยาย เรื่องกล้วยกล้วย เพราะนิยายเรื่องสวอนซอง หรือหงเพรียกรัก เป็นนิยายที่ดำเนินเรื่องโดยมีฉากหลังเป็นโลกแฟนตาซีสมมุติซึ่งเป็นเอกลักษณ์ สถานที่ที่เธออาศัยอยู่คือแคว้นทาแกนซึ่งอยู่ภายใต้ปกครองของพระเอกลกทาแกน หรือมาร์กราฟแห่งทาแกนผู้เลื่องชื่อ เขาเป็นวีรบุรุษสงคราม แม้แต่ไคเซอร์ยังต้องยำเกรง คอยมองสีหน้าว่าผู้กุมอำนาจทางแดนตะวันตกจะคิดเห็นอย่างไร นิยายไม่เน้นเรื่องการเมืองเพราะเส้นเรื่องทั้งหมดเล่าจากฝั่งนางเอก นางเอกนาตาเลีย เอเบอร์ฮาร์ต เป็นคุณหนูผู้ดีมีฐานะคนหนึ่งของเมืองหลวงจักรวรรดิราย ทว่าประสบอุปสรรคจากการที่มารดาเสียชีวิต บิดาแต่งงานใหม่ จึงถูกมารดาเลี้ยงใจร้ายและพี่สาวน้องสาวกลั่นแกล้ง น่าโมโหตรงที่คนพวกนั้นไม่ใช่แค่ลูกติดแต่ดันเป็นลูกนอกสมรสของบิดาซึ่งฉวยโอกาสพาเข้าบ้านในฐานะบุตรสาวของภรรยาใหม่ ได้ใช้นามสกุลร่วมกันและมีสิทธิ์ในทรัพย์มรดกโดยชอบธรรม มิ้นเติมเหรียญอ่านนิยายไปก็หัวร้อนไป คอมเมนต์อย่างอุกอาจเกือบทุกตอน แม้แต่คราวที่พระเอกกับนางเอกเริ่มจะสนิทสนมกันแล้ว เธอยังรู้สึกว่าพระเอกแสดงออกด้านความรักไม่ชัดเจน ปล่อยให้นางเอกพยายามอยู่ฝ่ายเดียว หงเพรียกรักอะไรกัน ไม่เห็นจะทุ่มเทเหมือนหงซึ่งเป็นสัตว์ที่เคียงคู่กันเลย หรือชื่อนิยายจะหมายถึงตัวพระเอกเท่านั้น เพราะสัญลักษณ์ประจำตระกูลทาแกนคือหงส์ หงหนุ่มทะนงแห่งแดนตะวันตกดินนั่นก็สมญานามของเขา สงสัยกรรมจะตามสนองที่ด่าพระเอกไปเยอะ เลยหลุดเข้ามาอยู่ในนิยายแบบงงงวยสุดๆแค่นอนหลับ วันแรกนึกว่าฝัน วันต่อมาไม่ใช่แล้วจะบ้าตาย ตามเนื้อเรื่อง นาตาเลียหาทางออกมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยตนเองเพราะสิ้นหวังกับบิดา เธอเพิ่งจบการศึกษาได้ตัดสินใจสมัครเป็นครูในโรงเรียนประถม ต่อมามารดาเลี้ยงกลั่นแกล้งหนักข้อขึ้นจนยากจะเลี่ยงพ้น เธอจึงลงชื่อเข้าร่วมอาสาสมัครโครงการส่งบุคคลเปี่ยมความสามารถแต่ละด้านสลับกันออกมาประจำการยังแคว้นต่างๆ แม้ทาแกนจะไม่ใช่แคว้นยากไร้แต่ก็เปิดรับต่อโครงการลักษณะนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในเครือจักรวรรดิราย เป็นจุดเริ่มต้นให้นางเอกได้พบกับพระเอก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วในความทรงจำของมาริน่ารู้ข่าวว่ามีครูอาสาคนหนึ่งหน้าตาสวย ทั้งยังได้พูดคุยกับมาร์กราฟทาแกนหลายประโยค ทำเอาสาวๆทั้งแคว้นอิจฉาริษยามาริน่าคือหนึ่งในกลุ่มคนขี้อิจฉาเหล่านั้น คราวนี้วกมาเรื่องของตัวเองบ้าง มาริน่ามัวไม่มีชื่อปรากฏในนิยายเสียด้วยซ้ำ เป็นตัวประกอบประดับฉากอย่างที่บอกไป เรื่องดีๆคืออย่างน้อยเธอก็ไม่ต้องปวดหัวกับเส้นเรื่องหายนะ แถมแคว้นทาแกนยังเจริญรุ่งเรืองด้วยความสามารถของพระเอก ทำให้มีตำแหน่งงานรองรับประชาชนในแคว้นโดยทั่วกัน มีกฎหมายแรงงานที่เป็นธรรม เธอแค่ใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีก็คงพอ เสียแต่ว่าเมื่อมาสวมร่างมาลีน่าจริงๆมันไม่ใช่แค่นั้นน่ะสิ เธอดันมีปัญหาครอบครัวระดับฉุกเฉินต้องหาทางแก้ไขเร่งด่วน บิดาของเธอเอวาน มัว เป็นหัวหน้าสำนักงานไปรษณีย์ประจำเมืองหลวงแคว้นทาแกน ถือว่ามีหน้ามีตาระดับหนึ่ง แต่เขาไม่ใช่เจ้าของกิจการ เป็นเพียงพนักงานระดับหัวหน้า จึงเทียบเคียงความมั่งคั่งกับพวกตระกูลชั้นสูงไม่ได้ เขามีโอกาสได้รู้จักกับรอนน่ามารดาของเธอ ตอนที่ออกไปยังพื้นที่ชนบท รอนน่าเป็นคนสวยที่สุดในหมู่บ้าน หัวสูงฉลาดแกมโกง ในที่สุดก็ยั่วยวนเอวานให้ตกล่องปล่องชิ้นกับเธอเสียจนท้องป่อง ต้องรับผิดชอบตกแต่งกันมา เอวานเป็นคนดี ซื่อจนเซ่อ เรื่องผิดศีลธรรมเดียวในชีวิตที่เขาเคยทำคือทำรอนหน้าท้องนั่นล่ะ และเด็กที่เกิดมาก็คือมาลิน่าคนนี้นี่ไง ถ้าให้เล่าถึงหายนะในชีวิตคู่ระหว่างทั้งสอง คงร่ายยาวได้ไม่จบไม่สิ้น เอาเป็นว่าตอนนี้วิกฤต เพราะมารดาหอบทรัพย์สมบัติหนีไปกับชู้รัก ทั้งยังทิ้งหนี้สินไว้ให้พวกเธออย่างท่วมหัว ดีที่เจ้าหัวหน้าอันธพาลที่ชื่อว่าดาโกเบิร์ตยังมีความคิด รู้ว่าเอวานพอมีฐานะที่ควรรักษาความสัมพันธ์ไว้ จึงไม่ได้ยกพวกมาระรานหาเรื่อง แต่เขาก็พาคนคุ้มกันมาขอพบเจรจาอย่างกดดันและข่มขู่ หรือที่จริงอาจเป็นเพราะอิทธิพลของพระเอกอีกก็ได้ ไม่มีใครกล้าวิวาทกันในทาแกนอย่างโจ่งแจ้ง อะไรที่เป็นเรื่องใต้ดินก็มักจะจบกันใต้ดิน ผลลัพธ์จากการพูดคุยทำให้มาลิน่าถูกบิดาเรียกพบ ทั้งยังบอกว่าจะส่งเธอไปอาศัยอยู่บ้านป้าเอลิซาก่อน จนกว่าเขาจะหาทางแก้ไขปัญหาได้ มิ้นในคราบมาลิน่ารู้สึกซาบซึ้งจนพูดไม่ออก ปะติดปะต่อเรื่องราวได้โดยพลัน ต่อให้เป็นโลกนิยาย เธอก็รู้สึกนับถือน้ำใจของเอวาน จนสามารถเรียกเขาว่าพ่อได้อย่างไม่กระดากปาก เขาไม่มีความคิดจะใช้ลูกสาวต่อรองขัดดอกแบบในนิยายน้ำเน่า ทั้งยังไม่เคยว่าร้ายภรรยาที่หนีตามชายชู้ให้ได้ยินสักแอะ สงสัยว่าการส่งเธอไปอาศัยอยู่บ้านพี่สาวของเขา ซึ่งเป็นภรรยานายทหารนี่เองที่ทำให้เนื้อเรื่องในช่วงหลังๆ มาลิน่าก็ยังถูกเหมารวมให้คงอยู่ในกลุ่มคุณหนูที่พอมีฐานะได้ แต่พอรู้แบบนี้แล้วเธอก็อยากทำอะไรสักอย่าง ก็ไม่ได้คิดว่าจะเสียสละถึงขั้นตายแทนหรอก แต่ว่าเธออยากหางานทำแทนที่จะย้ายหนีเอาตัวรอดไปคนเดียว อย่างไรสักวันก็ต้องยืนให้ได้ด้วยตัวเองอยู่ดี ไม่คิดจะเกาะบิดาตลอดไปอยู่แล้ว ทำไมไม่เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เสียเลยล่ะ เด็กบ้านๆอย่างเธอต้องใช้เวลาสร้างเนื้อสร้างตัวนานแค่ไหน เดิมมิ้นเป็นเพียงมนุษย์เงินเดือนธรรมดา เก็บออมได้เดือนละหน่อย ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้ว ไม่ต้องถามถึงการลงทุนค้าขาย ถ้าได้ลองทำจริงๆ จะเจ๊งยับหรือเปล่ายังไม่รู้เลย